น้ำตาลหล่อฮังกล้วยนะคะ 0% แคลอรี่ แล้วทีนี้ก็ ตีค่ะ ตีไข่ก่อน โอเค แล้วก็ใส่ วานิลาสักเล็กน้อยพอหอมนะคะ จ๊อบเดียวประมาณช้อนชาหนึ่ง เนาะ เดี๋ยวน้ำมันเอาทีหลัง ทีนี้เราก็จะมาใส่ แป้งนะคะ แป้งมาใส่แป้ง แป้งจะเอา ถ้วยครึ่ง <coughs> อันนี้ถ้วยนี้เศษ1/4นะคะ เศษ1/4ถ้วย เพราะฉะนั้นถ้วยหนึ่งก็ต้องเป็น4ถ้วยน้อย ถ้วยอีก2ถ้วย โอเค พอค่ะ แป้งก็ใช้แป้ง อเนกประสงค์ธรรมดาเนี่ยนะคะ คนเบาๆก่อน เดี๋ยวแป้งมันจะกระจุยกระจายมันจะฟุ้ง เดี๋ยวจะค่อยๆหยอดในส่วนของเหลวนะคะ ก็จะมีน้ำถ้วยหนึ่ง มีนมถ้วยหนึ่ง แล้วก็มีน้ำมันนิดหน่อย เราหยอดน้ำลงไปก่อน ค่อยๆนะคะ